ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนั้น ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
ในโลกของยันต์มีลายหนึ่งที่ไม่ใช่แค่ศิลปะแต่เป็นพลังจากฟากฟ้า ยันต์ช้างเอราวัณสัตว์พาหนะของพระอินทร์ผู้ครองโลกสวรรค์ผู้ทรงอำนาจเหนือฟ้าดินแต่พลังแบบนี้ไม่ได้มีไว้ให้ใครก็ได้ใช้ก่อนที่จะเข้าไปเนื้อหาของยันนั้น มาทำความรู้จักกับช้างเอราวัณกันก่อนครับต้นกำเนิดของช้างเอราวัณ มีอยู่หลายตำนานในทางพุทธศาสนาว่าเดิมนั้นเป็นช้างที่มาขมานพซึ่งเป็นอดีตชาติของพระอินทร์ใช้ในการช่วยสร้างศาลาที่พักให้คนเดินทางเมื่อตายลงจึงได้กำเนิดเป็นเทพบุตรองค์หนึ่งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เวลาพระอินทร์จะเสด็จไปที่ใดก็จะแปลงกายเป็นช้างทรงเผือกสีขาวในตำนานของฮินดูกล่าวว่าพระอินทร์มีช้างทรงอยู่3เชือกซึ่งได้รับจากมหาเทพทั้งสามซึ่งได้แก่พระอิศวรประธานช้างเอราวัณพระพรหมประธานช้างคีรีเมฆไตรดายุกและพระวิษณุประธานช้างเอกทันส่วนในคัมภีร์วิษณุปุราณะของศาสนาฮินดูก็กล่าวว่าช้างเอราวัณเป็นหนึ่งในสิ่งวิเศษที่เกิดขึ้นเมื่อคราวเหตุการณ์กวนเกษียรสมุทรเมื่อครั้งที่พระวิษณุอวตารลงมา กลายเป็นเต่าที่เรียกว่ากุรมาวตารลักษณะของช้างเอราวัณเป็นช้างที่รูปร่างสูงใหญ่เหมือนภูเขา มีผิวกายเผือกผ่องเป็นช้างที่มีพละกำลังมากและถือเป็นเจ้าแห่งช้างทั้งปวงในมหาภารตะกล่าวว่าช้างเอราวัณมีงาสี่งา มีสามงวงรูปร่างใหญ่มหึมาและเป็นช้างเผือกบทบาทและหน้าที่อันสำคัญยิ่งของช้างเอราวัณคือเป็นพาหนะที่นำเสด็จพระอินทร์ไปยังสถานที่ต่างๆทั้งบนสวรรค์และมนุษย์โลกเพื่อดูแลทุกสุขของชาวโลกเป็นช้างศึกให้พระอินทร์ออกไปทำการรบกับพวกอสูรทำหน้าที่ดูแลโลกด้านตะวันออกควบคู่กับพระอินทร์และเนื่องจากพระอินทร์ทรงเป็นหัวหน้าเทพที่กำกับดูแลดินฟ้าอากาศมีวัชระสายฟ้าเป็นอาวุธเป็นศัตรูกับความแห้งแล้งนำความอุดมสมบูรณ์ และความชุ่มฉ่ำสู่โลกมนุษย์ช้างเอราวัณ จึงมีหน้าที่ดูดน้ำจากโลกขึ้นไปบนสวรรค์ให้พระอินทร์บันดาลให้เกิดน้ำจากฟ้าตกสู่โลกมนุษย์โดยเฉพาะในแถบเอเชียอาคเนย์เมื่ออารยธรรมอินเดียแพร่สู่สุวรรณภูมิช้างเอราวัณก็ถูกกล่าวถึงในวรรณคดีไทยซึ่งปรากฏในเรื่องรามเกียรติ์รวมถึงโขนและศิลปกรรม รวมถึงประติมากรรมและการสักยันต์โดยในสายวิชาการสักยันต์ไทยโบราณยันต์ช้างเอราวัณเป็นหนึ่งในลายหายากจะลงได้ต้องมีครูบาอาจารย์ชั้นสูง และผู้สักต้องมีบุญเก่าแน่นหนา อันนี้ตามความเชื่อนะครับ โดยครูบาอาจารย์ได้ให้ความหมายกับยันนี้ว่า ช้างหมายถึงพละกำลัง อำนาจ มีหลายเสียนหมายถึง ความรอบรู้และมองเห็นหลายมิติ พาหนะของเทพหมายถึง การนำชีวิตไปสู่ที่สูง เมื่อสักยันนี้แล้ว เหมือนมีกองทัพช้างสวรรค์ คอยป้องกันศัตรูมาทุกทิศ ลักษณะของยัน โดยหลักๆก็จะเป็นรูปช้างสามเสียน มีอักขระล้อมรอบด้วยยันหัวใจพระอินทร์หรือยันอื่นๆ แล้วแต่ครูบาอาจารย์แต่ละสาย ในส่วนข้อดีของการสักยันต์ช้างเอราวัณ หากท่านสักยันต์นี้อย่างถูกต้อง และมีวินัยในจิต ท่านจะได้รับคุณวิเศษที่เหนือกว่ายันทั่วๆไป คือเสริมอำนาจ วาสนา บารมี เหมาะกับผู้มีตำแหน่ง ผู้นำ เจ้าของธุรกิจ ให้ผู้คนเกรงใจ มีสง่าราศี คุ้มครองจากภัยอันตราย ตามความเชื่อโบราณ ช้างเอราวัณเป็นเทพพาหนะที่อยู่เคียงข้างพระอินทร์ สามารถขจัดสิ่งอัปมงคล ป้องกันภัยจากเวทมนต์ คุณไสย และศัตรูทั้งปวง เป็นเหมือนโล่ทิพย์จากพระอินทร์ คนที่สักลายนี้มักรู้สึกถึงพลังในตัว เสริมความมั่นใจ มีความเป็นผู้นำ ดุดัน มีอำนาจในคำพูด ทำให้คนรอบข้างให้ความเคารพ บางสายเชื่อว่า ช้างเป็นสัตว์มงคล เรียกทรัพย์ เสริมโชค โดยเฉพาะหากเป็นช้างเทพ เช่นช้างเอราวัณ จะยิ่งมีพลังทางเมตตามหานิยม แต่พึงระวัง ทุกพลังที่ยิ่งใหญ่ ย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย ข้อเสียของการสักยันต์ช้างเอราวัณ หากท่านไม่มีวินัย ยันนี้อาจย้อนกลับมาทำร้ายท่านเอง ต้องรักษาศีลและวินัยอย่างเคร่งครัด ผู้ที่สักยันต์นี้จะต้องถือศีลห้า หรืออย่างน้อยมีวินัยในตน เพราะถือว่าเป็นยันชั้นสูง หากประพฤติผิดจะทำให้ยันเสื่อม ยันนี้มีพลังของความเด็ดขาด กล้าหาญ หากผู้สักไม่มีความเข้มแข็งทางใจ หรือจิตใจยังอ่อนไหว อาจขัดกับพลังของยันทำให้รู้สึกกดดัน และมีผลทางจิตใจ บางสายอาจมองว่ายันนี้แรงเกินไป อาจนำความขัดแย้งมา เพราะมีอำนาจในตัวสูง คนรอบข้างรู้สึกอึดอัด ต้องบูชาอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่สักยันนี้ควรบูชาพระอินทร์หรือช้างเอราวัณด้วยจิตที่เคารพ เช่นจุดธูป9ดอก บูชาทุกวันพฤหัส หากละเลย อาจทำให้จิตใจตก หรือพลังยันลดลง ยันช้างเอราวัณไม่ใช่แค่ลายบนเนื้อหนัง แต่คือพันธะกับเทพเทวา หากท่านเคารพรักษาศีล ถือธรรม มันจะนำพาท่านสู่ความยิ่งใหญ่ แต่หากลบหลู่ ละเลย หรือใช้ในทางที่ผิด พลังแห่งช้างเทพ ก็อาจกลายเป็นเงามืดตามหลอกหลอน จงรู้ไว้ว่าทุกยันคือดาบสองคม อยู่ที่ใจของท่าน จะใช้มันเป็นเกราะ หรือเป็นภาระ หรือถ้าหากใครไม่กล้าสัก แต่อยากจะไปสักการะบูชา ผมขอแนะนำสถานที่หนึ่ง นั่นก็คือ อนุสาวรีย์ช้างเอราวัณ จังหวัดสมุทรปราการ ช้างสามเสียนสูงตั้งงาน ราวเทพมาเยือนบนโลกมนุษย์ รายละเอียดผมเคยทำคลิปไปแล้ว ลองไปย้อนหาดูครับ รับรอง มีตำนานความศักดิ์สิทธิ์ ไม่แพ้ยันเลยทีเดียว หากคุณชื่นชอบตำนาน เรื่องลี้ลับ เครื่องรางของขลัง ยันโบราณ ตำนานเกจิ ฝากกดติดตามช่อง Mystery ไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า กับตำนานบทใหม่ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ